สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีๆกับเรื่องโซเชียลบูลลี่วันนี้ผมอยากจะชวนคุยครับในเรื่องที่เรามักจะเจอกันบ่อยในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในแชท Facebook Line หรือเกมออนไลน์ใครเคยโดนเพื่อนแกล้งในกลุ่มแชทบ้างไหมครับใครเคยเห็นเพื่อนพิมพ์คำว่าหน้าอย่างนี้ยังอยากจะโชว์อีกหรือไอ้เตี้ยไปไกลๆเลยเล่นกากเหลือเกินไก่นี่วาแบบนี้แหละครับเราเรียกว่าโซเชียลบูลลี่หรือการกลั่นแกล้งกันผ่านโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับกับคำพูดแย่ๆที่พิมพ์ลงไปอาจจะทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจ อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองบางคนไม่อยากไปโรงเรียนเลยด้วยซ้ำ เสียงสะท้อนจากเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเคยได้พูดกับทีมงานของเราว่าหนูเคยโดนถ่ายคลิปตอนหนูสะดุดล้มแล้วก็มีคนเอาไปโพสต์ลงกลุ่มทุกคนหัวเราะอย่างสนุกสนานแต่หนูกลับร้องไห้แล้วเดินกลับบ้านและหนูไม่อยากมาโรงเรียนอีกเลย เห็นไหมครับคำพูด หรือคลิปเพียงไม่กี่วินาทีอาจจะทำให้หัวใจของเพื่อนเจ็บปวดไปได้นานหลายเดือนเลยนะครับ ในเด็กประถมอย่างพวกเรา เรากำลังโตครับเราเริ่มมีมือถือเริ่มเล่นโซเชียลเราต้องรู้จักใจเขาใจเราด้วยครับเวลาจะพิมพ์อะไรลองคิดดูก่อนว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างไรถ้าคำพูดนั้นทำให้เพื่อนเสียใจก็อย่าพิมพ์ครับ ถ้าเราเห็นเพื่อนโดนแกล้งในแชทอย่าไปร่วมวงขำหรือหัวเราะด้วยอย่าไปส่งต่อ เข้าไปหาเพื่อน และไปบอกคุณครูพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ ถ้าเราโดนเองเราจะทำอย่างไรอย่าเก็บไว้คนเดียวเด็ดขาดนะครับเล่าให้คนที่เรารักฟังเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ในโลกออนไลน์จะน่าอยู่ครับถ้าทุกคนใช้คำพูดที่อ่อนโยน เพราะคำพูดดีๆคือของขวัญที่ให้กันได้ทุกวันนะครับฟรีแบบไม่ต้องเสียตังค์ ขอบคุณที่รับฟังครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า เราก็จะมีเรื่องสนุกๆมาร่วมพูดคุยกันอีกมากมายสำหรับ episode นี้สวัสดีครับ